น้อยเกิดมามีแต่ไขว่คว้า อยากเหนี่ยวรั้งอยากฉุดอยากกอบอยากโกยจะให้ได้มากที่สุดแต่เวลาคนตาย คนตายเขาแบมือเหมือนกับให้คนข้างหลังมองเห็นมองดูว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าฉลาดมีสติปัญญาใจเป็นบุญเป็นกุศล ไม่ว่าอะไรที่เรามี ได้รับความสะดวกสบายอะไรให้ทานรักษาศีลภาวนาทุกครั้ง เตือนจิตเตือนใจของเราเสมอว่าเราเดินไปสู่ความตายเดินไปสู่หลักประหารไม่ว่ากลางวันกลางคืน ไม่ว่าหลับไม่ว่าตื่นไม่ใช่เดินด้วยเท้า เดินด้วย กาลเวลา กาลเวลา ต้อนสัตว์โลกไปสู่หลักประหารนั่น ไม่ว่าเกิดมาปุ๊บเดินไม่ได้ จะเป็นลูกเล็กเด็กแดงใครก็แล้วแต่เดินไม่ได้กาลเวลานั้นก็ต้อน สัตว์โลกที่เพิ่งเกิดนั่นแหละไปพร้อมกันหนึ่งเหมือนกันหมด ไม่มี2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ ท่านจึงเปรียบเสมือนกับ นายโคบาล ที่ต้อนฝูงโคไปสู่ลานหญ้าที่หากิน นะ นายโคบาลคืออายุนี่แหละ ต้อนสัตว์โลกไปต้อนไปต้อนไป ไม่ได้มีใครมีสิทธิพิเศษโคตัวไหนก็ไปพร้อมกัน นะ บางตัว ก็เลี้ยงลานหญ้าใกล้ ก็คือสัตว์ตัวนั้นมนุษย์คนนั้นสัตว์โลกรายนั้น ตายในปฐมวัย100 ปี แบ่งเป็น30 กว่าปี30 กว่าปีตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่ง30 กว่าปี คนไหนรายใดตายในเวลานี้เรียกว่าตายในปฐมวัย นั่นก็คือ นายโคบาลต้อน ฝูงโคต้อนโคตัวนั้นไปเลี้ยงในลานหญ้า ที่ใกล้ ก็คือตายในปฐมวัย ในเมื่อยังหายใจอยู่ นายโคบาลคืออายุนี่แหละกาลเวลานี่แหละก็ต้อนฝูงโคต่อไปอีกต้อนต่อไปอีกต้อนต่อไปอีก นะ ถ้าหากว่าหมดลมหายใจตายในมัชฌิมวัยวัยกลางคน60 กว่าปี เรียกว่าตายในมัชฌิมวัย คือโคตัวนั้นถูกนายโคบาลต้อนไปเลี้ยงในลานหญ้าที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางทาง ก็ไม่ใกล้และก็ไม่ไกล นะ ถ้าหากว่ายังหายใจอยู่ยังหายใจอยู่นายโคบาลก็จะต้อนฝูงโค ทุกตัวนั่นแหละต้อนไปเรื่อยต้อนไปเรื่อยจะ90 ปี100 ปีหรือเกิน100 ปีก็แล้วแต่ โคทุกตัวจะต้องถูกนายโคบาลคืออายุ ต้อนไปถึง ลานหญ้าที่หากินทุกตัว นี่ เราก็เหมือนกัน ในขณะที่กลางวันกลางคืนที่ถูกนายโคบาลคืออายุการเวลา ต้อนไปต้อนไปไม่ว่าหลับไม่ว่าตื่น เราพยายามสร้างบุญกุศลคุณงามความดีทานศีลภาวนาเดินตามมรรคามีองค์แปดแยกแยะกายกับจิตของเจ้าของเองให้ชัดเจนแจ่มแจ้งนะ แล้วเราจะเดินตามเสด็จองค์พุทโธอยู่ก็อยู่สุขโตไปก็ไปสุขโตคือไปดี เสร็จหรือยังข้างล่าง สระอีแล้วก็ลอลิง นั่นเป็นตัวหนังสือ ศีล ต้อง ปฏิบัติให้เกิดขึ้นที่จิตที่ใจไม่ใช่ศีลสักแต่ว่าคำกล่าวคำพูด ท่านว่าศีล ไม่ว่า จะเป็นคำกล่าวคำพูดการปฏิบัติถ้าหากว่า ไม่กล่าวไม่พูดไม่ได้ปฏิบัติ คำว่าศีล ก็ไม่เป็นประโยชน์กับจิตกับใจของผู้ไม่ปฏิบัติเหมือนกันกับข้าวปลาอาหารที่ไม่ได้บริโภครับประทานลงถึงท้องนะ ศีลของพระพุทธองค์ที่วางไว้ ให้เราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติสีเลนะสุขติยันติไปสุคติได้ก็เพราะศีลนะไม่ใช่ไปได้เพราะ ลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องเคาะหีบศพปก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 ไปสุคตินะพ่อนะแม่นะ คนตายก็ยังนอนอยู่ในหีบเหมือนเดิม หาสำรับกับข้าวมาวางไว้ข้างๆหีบ แล้วก็เคาะหีบปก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 พ่อแม่มากินข้าวนะ เห็นหมดไหม มีแต่แมลงวันมีแต่มดแต่แมงมาตอมมาไต่ คนตายลุกขึ้นมากินไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นศีลเป็นข้อปฏิบัติ ไม่ใช่ศีลเป็นสักแต่ว่าว่าตามพระว่าตามพระท่านบอกว่าโทษ5ประการนะ ปาณาติปาตา ไม่ประหัตประหารไม่เข็นฆ่าไม่ลักไม่ขโมยไม่ผิดสามีภรรยาลูกเต้าเหล่าหลานของใครไม่โกหกมดเท็จ ไม่ดื่มสุราเมรัยนี่โทษ5ประการท่านวางไว้เห็นไหม ลดอุบัติเหตุ เพราะอะไรเพราะเมา ไม่มีที่ว่ารักษาศีลไปกับพุทโธไปกับพุทโธ ลดอุบัติเหตุลดลงข้างถนนหนทางเพราะ ภาวนาพุทโธเพราะรักษาศีลไม่มี มีแต่ละเมิดศีลธรรมมีแต่ไม่ใส่ใจไม่สนใจในศีลในธรรมมีแต่คึกคะนองมีแต่เมาเหล้าเมาสุราที่เป็นโทษที่พระพุทธองค์วางไว้ตรัสไว้สอนไว้ว่าโทษ5ประการถ้าหากว่าใครเห็นโทษแล้วหลีกเหมือนกันกับไม่ได้จับฟืนจับไฟไฟจะวิ่งไปเผาไหม้คนนั้นเป็นไปไม่ได้นะ ท่านจึงให้ใส่ใจให้สนใจสีเลนะสุขติยันติไปสุคติได้ก็เพราะศีลนี่ ไม่ใช่ว่าเคาะหีบศพแล้วไปสุคติได้หรือไปคำบอกเป็นคำพูดว่าไปสุคตินะพ่อนะแม่ไปไม่ได้ ก็เหมือนกันกับ ญาติพี่น้องบอกกินข้าวนะกินข้าวนะถ้าหากว่าเจ้าของไม่บริโภคข้าวปลาอาหารลงถึงท้องบ่นแต่ว่าหิวหิวหิวอยู่ล่ำไปนั่นข้าวปลาอาหารก็ไม่เป็นประโยชน์กับผู้นั้น สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ไปถึงพระนิพพานศีลส่งถึงพระนิพพานได้ก็เพราะศีล เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายพึงชำระศีลของตัวเองให้หมดจดบริสุทธิ์บริบูรณ์เถิดนี่ความหมาย มีแต่ว่าสาธุแล้วก็แล้วไป มีแต่ว่าสาธุแล้วก็แล้วไปไม่รู้ ศีลอยู่กับของอยู่กับตัวเองไม่รู้เหลือกี่ข้อ ท่านว่าศีลห้าขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งรักษาอวัยวะของเราตั้งแต่ศีรษะลงไปหาเท้าเท้าขึ้นมาหาศีรษะนี่ ให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมไม่ให้ไปทำโทษไม่ให้สร้างฟืนสร้างไฟเผาเจ้าของเองโทษนั้นจะไม่วิ่งมาเผาจิตเผาใจของใครโทษนั้นจะไม่มีกับผู้นั้นเพราะเจ้าของอยู่ในกรอบของศีลของธรรม ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจรักษา อย่าทำเป็นพิธีแต่พูดเป็นพิธีต้องให้ใจของเจ้าของเป็นศีลเป็นธรรมจริงๆนะศีลธรรมจึงจะเป็นประโยชน์เราเกิดไม่ก็เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานะ ไม่ใช่ว่าเกิดมาได้ง่ายๆกิจโชมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้โดยยากเห็นไหมถ้าไม่มีศีลธรรมเป็นเครื่องกั้น ไปเป็นปูเป็นปลาไปเป็นสัตว์ตัวแดงแมงตัวน้อยสารพัดที่ไปได้พระติสสะ ได้จีวรใหม่มา เมื่อไหร่จะสว่างสักทีเมื่อไหร่จะสว่างสักทีอยากห่มจีวรใหม่ไปบิณฑบาตแน่ ข้าวปลาอาหารที่บริโภคขบฉันวันนั้นไม่ย่อย เกิดเที่ยงคืนมาตายในปัจจุบันทันด่วน ก็มันผูกพันกับจีวรใหม่ข้าพเจ้าจีวรใหม่ข้าพเจ้าไอ้ความผูกพันตรงนั้นแหละ ฉุดลากจิตใจของเจ้าของเองให้ไปเกิดเป็นเลนในจีวร เลนตัวนั้นก็วิ่งไปวิ่งมาเลนนั้นตัวเล็กตัวน้อยขนาดไหน ตัวเล็กตัวน้อยขนาดไหนเลนไรเนี่ย เป็นเลนเป็นไรแล้วก็ยังวิ่งไปวิ่งมาจีวรข้าพเจ้าจีวรข้าพเจ้าน่ะ พระสงฆ์พระเจ้าเห็นเจ้าของเขาตายแล้ว ก็ไปจับจีวรมาเพื่อจะเอามาใช้สอยไอเลนที่อยู่ในจีวรก็วิ่งไปวิ่งมาร้องด้วย พระสงฆ์พระเจ้าพวกนี้แย่งจีวรข้าพเจ้าแล้วนะ เลนนะ ได้ยินถึงทิพโสตของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ตรัสอย่าเพิ่งเอาจีวรผืนนั้นไปใช้ เจ้าของเขายังหวงอยู่พระสงฆ์พระเจ้าก็วางไว้จนกระทั่ง7 วันผ่านไป เลนตายไปไปเกิดภพใหม่ล่ะพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกพระสงฆ์พระเจ้านะเข้าไปเกิดที่ใหม่แล้ว เอาจีวรผ้าผ่อนผ่อนสบายผืนนั้นผ้าผืนนั้นจีวรผืนนั้นมาใช้สอยกันได้นะ นี่ ท่านจึงว่า ศีลเป็นเครื่องกั้นจิตกั้นใจ ไม่ให้ใจไหลสู่ที่ต่ำ ในเมื่อใจดวงใดใจลายใดมีศีลมีธรรมเป็นเครื่องกั้น เปรียบเสมือนกันกับคันเขื่อนที่แน่นหนามั่นคง ฝนตกมาน้ำไหลมาฝนตกมาน้ำไหลมามีแต่จะเอ่อขึ้นสูงขึ้นเอ่อขึ้นสูงขึ้น ไม่ว่าเราไม่ว่าเขาสัตว์ตัวแดงแมงตัวน้อยใครมีปรารถนาอยากใช้สอยอยากกินอยากดื่มอยากบริโภคอะไรในน้ำนั้นใช้ได้ตามสะดวกนะ ถ้าหากว่าคันเขื่อนขาดคันเขื่อนขาดและ น้ำ ต่ำสุดอยู่ตรงไหนน้ำก็จะไหลไปอยู่ตรงนั้นนะ ใจที่ไม่มีศีลธรรมเป็นเครื่องกั้นก็เหมือนกันต่ำสุดอยู่ตรงไหนก็จะไหลไปอยู่ตรงนั้น อัตภาพของนกหนูปูปีกระจ้อนกระแตสัตว์ตัวแดงแมงตัวน้อย เล็กขนาดไหนลายเลน ก็ไปเอามาเป็นเรือนร่างอัตภาพของเจ้าของเกิดได้ นะ ถ้าหากว่าใจมีศีลมีธรรมเป็นเครื่องกั้นใจมีศีลมีธรรมเป็นเครื่องกั้นใจนั้นจะไม่ต่ำกว่าอัตภาพของมนุษย์ ไปเกิดที่ไหนก็ได้อัตภาพของมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติ เรียกเป็นระเบียบเรียบร้อยในจิตในใจอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนาได้ปฏิบัติเพิ่มปัญญาบารมีต่อไปนี่ศีลธรรมอย่าสักแต่ว่าว่าตามพระ ให้ตั้งจิตตั้งใจไม่ว่าจะอยู่นอกวัดอยู่ในวัดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเราสมาทานตั้งจิตตั้งใจเป็นการงดเว้นเป็นการปฏิบัติ เป็นศีลทั้งนั้นเป็นศีลปรากฏเป็นศีลขึ้นมาในขณะที่เราตั้งใจงดเว้นไม่ใช่ไปว่าตามพระแล้วจึงเป็นศีลไม่ใช่ไปขอเอากับพระจึงได้ศีลนี่ รักษาแขนสองขาสองศีรษะหนึ่งให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมนั่นแหละเรารักษาเรา นี่ศีลจึงเป็นประโยชน์กับเราเหมือนกันกับบริโภคข้าวปลาอาหารลงถึงท้องแล้ว ข้าวปลาอาหารที่ลงถึงท้องแล้วเป็นประโยชน์กับร่างกายทุกส่วนไม่ใช่ว่าบริโภคข้าวปลาอาหารรับประทานลงไปถึงท้องแล้วอาหารจงเป็นประโยชน์กับอวัยวะส่วนนั้นส่วนนี้นะไม่มี ขอแต่ว่าบริโภคข้าวปลาอาหารลงถึงท้องแล้วเขาทำหน้าที่ของเขาเองนี่ศีลธรรมก็เหมือนกันเราปฏิบัติอยู่ในคุณงามความดีอยู่ในกรอบของศีลของธรรมแล้วใจมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขและสงบใจตลอดไป <coughs> ยะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บุตทังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิบุตทังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิบุตทังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกมนังนิพพิตัง
อามะภันเต
ปาโนติปาตา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาดัฏฐานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุงติงยันติสีเลนะภุกสัมปดา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุสาธุ
ได้ยินไหมล่ะ สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายพึงชำระศีลของตัวเองให้หมดจดบริสุทธิ์บริบูรณ์เถิด นี่แหละความหมายของศีล ศีลธรรมจึงจะเป็นประโยชน์กับจิตกับใจของเราของทุกผู้ทุกคน สัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทั่วโลกไม่ใช่ว่าเป็นครูของเทวดาของชาวพุทธแคบๆ ใครใส่ใจใครสนใจบริโภคข้าวปลาอาหารที่พระพุทธองค์พดไว้แล้วเตรียมไว้แล้วหาสำรับไว้แล้วเชื้อเชิญ มาบริโภคข้าวปลาอาหารนะจะได้เต็มท้องจะได้อิ่มจะได้มีเรี่ยวแรงพละกำลังเดินทางไปถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยจะไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจะได้ไม่เกิดโรคกระเพาะอาหารเกิดโรคเสียดท้องนะ ใครใส่ใจใครสนใจบริโภคตามที่พระพุทธองค์เชื้อเชิญวางไว้เป็นศีลเป็นธรรมคนนั้นได้ประโยชน์ ในเมื่อพระพุทธศาสนายังตกค้างอยู่ในโลกอยู่ได้เป็นประโยชน์กับผู้นั้นทั้งที่ว่าเป็นประโยชน์แต่สัตว์โลกที่พระพุทธเจ้าโปรดไม่ได้ สามส่วนที่โปรดไม่ได้นะอีกส่วนเดียวที่โปรดได้เหมือนกันกับเขาโค เขาโคที่โปรดได้ ขนโคที่โปรดไม่ได้และเราอย่าไปคิดว่า เขาโคมีแค่สองเขาคนอื่นเขาเป็นหมดแล้วเราเป็นเขาหนึ่งอีกเขาหนึ่งใครจะเป็นก็ช่าง แน่ให้คิดอย่างนี้เขาโคมีแค่สองเขาเขาเป็นหมดแล้วอย่าไปคิดอย่างนั้นถ้าคิดอย่างนั้นนั่น เป็นคนอาภัพอับวาสนาปล่อยจิตปล่อยใจของตัวเองให้ตกต่ำไหลไปสู่ทะเลหลวงไหลไปสู่วังน้ำวนไหลไปสู่อันตรายนะเมื่อไหร่จะได้กลับมาเกิดเป็นผู้เป็นคนพบพระพุทธศาสนาได้ยินได้ฟังธรรมคำสอนของพระสัมมาทานศีลภาวนาไม่มีโอกาสแน่ เพราะอะไรเพราะเจ้าของปล่อยใจของเจ้าของให้ไหลไปสู่ ทะเลหลวงนะเหมือนกันกับเมืองไทยเห็นไหม ประเภทที่พระพุทธองค์โปรดได้นะ อยู่ในวัดมีเท่าไหร่อยู่ในคับในบาร์อยู่ในหน้าที่การงานอยู่ในบ้านในช่องสัมมาเลเทเมามีมากขนาดไหนนะวันก่อนนั่งรถผ่านเขาแห่กองกฐินอยู่ ทั้งเครื่องทั้งกองทั้งสั้นกองยาวทั้ง รถแห่ ไอ้ผู้คนก็ทั้งถือขวดกำคอขวดถือโจกนักถือโจกถือแก้วทั้งเททั้งลินทั้งยื่นให้นะเห็นไหมชาวพุทธ ชาวพุทธแต่ทะเบียนบ้านชาวพุทธแต่สัมมโนครัวว่าเป็นพุทธเป็นพุทธพอพานสระอุทอทหารทอทงว่าเป็นพุทธนะก็เหมือนกันกับข้าวปลาอาหารที่ไม่บริโภคลงถึงท้องก็เหมือนกันกับศีลธรรมที่ท่านวางไว้แล้วแต่ไม่ใส่ใจไม่สนใจเห็นคุณค่าเห็นราคาเห็นคุณงามความดีเห็นประโยชน์ของศีลของธรรมมีแต่บ่นว่าหิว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 แล้วก็ผ่านไปจึงไม่เป็นประโยชน์กับผู้นั้นใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราเดินตามองค์พุทโธเดินไปเส้นทางที่ท่านพาเสด็จดำเนินไปและจะไปอย่างปลอดภัย
เดี๋ยวพวกเรา ว่านะโมนะสามจบเราก็กล่าวคำถวายทานพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโนภันเตภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายอันมีมารดาบิดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญ
กราบพระอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคภันเตสังโฆจานาตุเอโสปฐมภาโคเทรัสสะปะปุโนติอวเสสะภะกะอัมมากังปะปุนันตุภิกขุจะสมณเณราชกหัตถาจะยถาสุขังปาริพุนจันโต
สาธุ
พ่อลี เราเดินตามองค์ท่านพ่อลีที่ท่านวางเป็นข้อปฏิบัติไว้ ไม่ว่าข้อวัดข้อปฏิบัติ หลักธรรมที่ท่านสอนไว้แล้วเราจะเดินไปเห็นองค์ท่านพ่อลี เหมือนกันกับคุณยายชีแก้ว ที่ท่านเดินตามองค์หลวงตาจนหลวงตาท่านยกย่องชมเชยว่าเป็นผู้มี ธรรมอันงามปรากฏแก่จิตแก่ใจเราก็เหมือนกันอย่าถึงว่าจะอยู่ในวัดอย่าเหมือนกันกับทัพพีที่แช่อยู่ในหม้อแกงคำว่าทัพพีที่แช่อยู่ในหม้อแกง ทัพพีไม่รู้จักรสของน้ำแกงนั่นเพราะอะไรเพราะทัพพีก็คือทัพพีเราเป็นผู้เป็นคนมีจิตมีใจอย่าใส่เกียร์ว่างอย่าปล่อยปละละเลยอย่าปล่อยวางอย่าเพิกเฉยในข้อปฏิบัติทานศีลภาวนาเพราะอันนั้นเป็นสมบัติอันล้ำค่ายังจะเป็นสมบัติของใจไปกับใจของเราได้จริงเหมือนกันกับเงาตามตัวนี่ หลวงปู่เสาท่านพูดเป็นภาษาโบราณภาษาอีสานท่านว่าอันว่าบาปบุญนี่เปรียบดังกับเงาแน่ เงานั่นไปนำเฮาสู่มือบ่มีเว้น ท่านเฮาผ้ากินผ้าลินผ้ามันเต็นแอนผ้ามันแอแอนฟ้อนเงานั่นก็แอนนำหมายถึงว่าเงาก็ไปกับเราเงาก็ไปกับตัวไปตลอดไม่ว่าบาปไม่ว่าบุญท่านจึงให้ทำแต่บุญกุศลคำสอนของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ตรัสรู้แล้วมาวางเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาวางไว้ให้สัตว์โลกเป็นประโยชน์กับสัตว์โลกทุกตนทุกตัวทุกจิตทุกใจทุกรายไปก็คือสัพพปาปัสสะกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวงนี่คำว่าบาปทั้งปวงอันไหนเป็นบาปนั่นการไม่ทำบาปทั้งปวงอันไหนเป็นบาปเหมือนกับกองฟืนกองไฟเหมือนกับฟืนกับไฟเพราะทำแล้วเผาไหม้ใจดวงนั้นใจรายนั้นเผาไหม้ผู้นั้นท่านจึงไม่ให้ทำบาปทั้งปวงนั่น เพราะทำแล้วเปรียบเสมือนไฟ สัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการยังบุญกุศลให้ถึงพร้อมบุญกุศลที่เกิดจากทางกาย บุญกุศลที่เกิดจากทางวาจาบุญกุศลที่เกิดจากทางใจกายเอากายของเรามาปฏิบัติรักษาศีลธรรมภาวนา วาจาเอามาไหว้พระสวดมนต์ใจเอามาระลึกถึงบทพุทโธธัมโมสังโฆนั่นแหละการทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมนะ ยังบุญกุศลให้ถึงพร้อมเพราะทำแล้วมีแต่ความสุขใจมีแต่ความสงบใจมีแต่ความเย็นใจจึงต้องทำมากๆภาวิโตบหุรีกโตนั่นสจิตตาปริโยดปนัง การชำระจิตชำระใจของเจ้าของเองให้สะอาดหมดจดบริสุทธิ์บริบูรณ์เหมือนกับศาลาเหมือนกับบ้านกับช่องปัดกวาดเช็ดถูมีการปัดการกวาดการเช็ดการถูบ้านนั้นศาลานั้นที่อยู่ที่นั้น จะนั่งก็สะดวกจะนั่งก็สบายจะนอนก็สบายไม่สากเท้าไม่มีฝุ่นไม่มีผงไม่มีมลทินไม่มีละอองไม่มีอะไรแปดเปื้อนไม่มีมลทินนะไม่ว่าตรงไหนตรงไหนมีแต่สะอาดสะอ้านนะเป็นรมณียสถานนี่เพราะอะไรเพราะ ผู้อยู่มีข้อปฏิบัติใจของเจ้าของเองในเมื่ออาศัยกายอัตภาพนี้ร่างกายอัตภาพนี้แล้วเอาอัตภาพร่างกายกองเกิดมาแก่เกิดมาเก็บเกิดมาตายนี่แหละเอามาสร้างบุญกุศลคุณงามความดีสร้างทานศีลภาวนาให้เป็นสมบัติของเจ้าของเองเพราะในเมื่อหมดลมหายใจแล้วไม่เป็นประโยชน์แล้วนะ ใครก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ใครจะอยู่ตรงนั้นใครจะอยู่ในร่างกายนั้นเขามีแต่เอาจะเอาไปเผาฟืนเอาจะไปใส่กองฟืนกองไฟนะ ในเมื่อหมดลมหายใจแล้วมีแต่จะเปื่อยจะเน่ามีแต่จะผุจะพังกลับสู่ธาตุเก่าธาตุเดิมดินน้ำไฟลมนี่เพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นประโยชน์อยู่มีลมหายใจอยู่เราเอากองเกิดกองแก่กองเจ็บกองตายกองที่ เรามีนี่แหละมาสร้างบุญกุศลคุณงามความดีแล้วเราก็เดินไปเส้นทางที่ท่านพาดำเนินไปเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยไปก็ไปเห็นองค์พุทโธอย่างไม่ต้องสงสัยและก็เป็นเส้นทางที่ปลอดภัยด้วย เอาพากันตั้งใจรับพรนะ พรเลยใช่ไหม ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโส ยถา
สัพเพ ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะภิวันทนาสิ ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พ ลังกาเลดาดันติสัพปัญญา วทัญญูวิตมัจจรา กาเลนะดินนังอริเยสุอุชุภูเตสุตาดิสุ เวปัสสันนมนาตัสสะวิปุราโหติทักขินา
เย
ตัทธาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรติวา นาเตนะดาคินาโอนาเตติปุญญาสัพพะกิโน ตัสมาดาเนอปติวานจิตโต ยะถาดินังมหาปรัง ปุญญานิปโลกัสมิงปฏิทาโหนติ ปานินันติภวตุสัมปมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภวตุสัมปมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภวันตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภ วันตุเต